สวัสดีครับผมชื่อพยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับสาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงคือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั้นน่ะนะคือเราเราก็มาทํางานกลางคืนด้วยครับ้กับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าอืคุณเป็นโรคตับเขาถามว่าทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้อย่าแงบบคืนนี้คุณหมอเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสักี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอย,อ,ยอยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพี่แกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพิ๊กแนะนําเราก็เลยเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผูดําเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาจากน้ํหาหนักของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับจนจนเราเราเริ่มตั่ใจว่าอีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช่จริงๆกับโรคนี้โรคจับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับ เราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเรี่ยงไม่มีแรงเลยครบตรงนี้เราร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซมากๆเลยครับพอเราพอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตรงนี้ปุ๊บร่างกายเรากลับมาแข็งแรง